สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนน กาญจนาภิเษกซอยหกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเขตรอยต่อระหว่างพื้นที่เขตบางเขนกับเขตสายไหมนะครับผมขับรถผ่านมาทางนี้นะครับมาเจอเขาบอกว่ามีป้ายว่าชมทุ่งทอง at บางเขนนะครับตรงโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับตลาด ชมทุ่งทองณบางเขนนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของตรงนี้เป็นโครงการเบสเซอร์วิสสองห้าหกสามนะครับทองอุไรงามตาร่วมพัฒนาริมคลอง ส่องศูนย์เรียนรู้ดูทุ่งบางเขนนะครับเป็นความขวัญของที่นี่นะครับนี่คืออชมทุ่งทอง at บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับมีกองฟางแล้วก็เป็นเสมือน ทุ่งนาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบริเวณข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ทุ่งทอง at บางเขนนะครับสวยงามทีเดียวนะครับตั้งอยู่บน ริมทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับถนนกาญจนาภิเษกซอยหกนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง สวยงามแล้วก็ร่มรื่นสีเขียวสบายตาทีเดียวนะครับสีเขียวเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับ นี่ครับบริเวณคลองนะครับ แอด ทุ่งทองบางเขนนั่นเองนะครับนี่คลองยาวเข้าไปข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปยังทุ่งทอง at บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนก็สวยงามทีเดียวนะครับ ก็จะเริ่มเห็นเป็นทุ่งนาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่นี่คือ ทุ่งทอง at บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ชมทุ่งทอง at บางเขนนะครับตรงนี้นี่ครับ ก็ให้คนไปถ่ายรูปได้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับพาทุกท่านมาชม ทุ่งทอง at บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ถึงแล้วนะครับในบริเวณ ตรงนี้นะครับทุ่งทอง at บางเขนนะครับก็ สวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะจอดรถ มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อเดินชม ทุ่งทอง at บางเขนนะครับทุกท่านครับ และนี่ก็คือบริเวณทุ่งทอง at บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาจัดสวนไว้สวยงามทีเดียวนะครับสวนหนองกงนะครับตรงนี้ ทุ่งทอง at บางเขนนะครับ ในส่วนของตรงโน้นก็จะเป็นสำหรับที่ขายของพ่อค้าแม่ค้ามาขายของคาดว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่ตรงโน้นนะครับทางด้านโน้น และนี่ก็คือทุ่งทอง @ บางเขนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับ ป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นกระท่อมบอกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมมาในวันธรรมดานะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์น่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะพอประมาณนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ ทุ่งทอง @ บางเขนนะครับ ที่นี่คือบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ที่นี่คือทุ่งทอง @ บางเขนนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บรรยากาศลมลมพัดเย็นสบายทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือภาพรวมของทุ่งทอง @ บางเขนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะมาเที่ยวที่นี่ก็มาที่ ถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าทางด่วนกาญจนาภิเษก ซอยหกนะครับ ถ้ามาจากถนนรามอินทราก็เลียบด่วนกาญจนาภิเษกมาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าที่กาญจนาภิเษกซอยหกได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับเลยวัดคูบอนแล้วก็ตรงขึ้นมานะครับ วัดคูบอนนะครับ อยู่ตรงรามอินทรากมแปดนะครับ แล้วก็วิ่งเลียบด่วนรามอินทราเข้ามานะครับเออขออภัยนะครับ วิ่ง เลียบด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ เมื่อมาถึงที่มีป้ายซอยหกนะครับ กาญจนาภิเษกซอยหกให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงทุ่งทอง @ บางเขนแห่งนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารการติดต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ